หนึ่งก็เลย กลับ ไปอยู่บ้านเก่าของตัวเองแล้วก็บังเอิญได้มาเจอเขาใช่
ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาครับเราก็ความสวย You Again ก็คือเขียนรักครั้งใหม่มันก็เขียนความทรงจำ ลงไปใหม่
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะแตกต่างจากทุกๆเรื่องที่เราเคยเล่นด้วยกันมาเพราะว่ามันจะมีความโรแมนติกแน่ๆแล้วแต่ว่ามันจะมีดราม่าที่สอดแทรกเข้ามาเยอะมากขึ้นมาแล้วว่าเราอยากลองไปทางดราม่าดูซึ่งพอดราม่าเราก็นึกถึงผู้กำกับ
สูงอยู่ใช่ไหมครับแต่มีเอ๊ะจุดว่าเอ๊ะทำไมมันดูแบบ เปล่าอะไรแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตาม ว่ามันจะ หาอดีตกันยังไงหรือว่าเขียนความทรงจำครั้งใหม่กันยังไง
อืม ครับ
เอา
อืม
ก็จริงๆจริงๆ ถ้าถามว่า มันเป็น character ที่ท้าทายคริสสิงไหมก็ ตั้งแต่ ซีรีส์กับคริสเตอร์ผมอะเรื่องนี้ค่อนข้างแปลกกว่าเรื่องอื่น เพราะว่าดูจะเป็นคนที่ เนิบๆนิ่งๆแล้วก็มีปมอะไรบางอย่างที่เอาไว้
แบบนั้นเลยแบบที่พี่สิงห์ว่ามาเลยครับ
ของคริสก็ความเป็นไง
ใช่ อืม
ทุกวันนี้ผมก็จะความจำหายจริงๆแล้ว ปีหน้า
ภายในปี69แน่นอน ใช่ ก็คือปีหน้า
เปิดกล้องปีหน้าครับใช่
ใช่ครับ
ขอให้ระยะเวลาให้คริสสิงได้ ลง character แล้วก็บิวหุ่นตัวเองให้มันแบบ เข้าสู่ร่างทองเขาบอกว่าเขาอยากไปร่างทอง
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ให้ผมไปด้วยเหรอ
ไปด้วยกัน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 
รอลุ้นแล้วนะรอแล้วนะ สำหรับเรื่องนี้ต้องร่างทองขนาดไหนคะ
อืมจริงๆก็ไม่ได้กำหนดครับว่ามันจะต้องดีแค่ไหนแต่ก็ผมว่า ก็ดูแลร่างกายให้ดีที่สุด เท่าที่ได้ฮะ
<laughs>
เท่าที่ได้
เท่าที่ได้ในวัย3บวกบวกอะไรครับ
แต่เชื่อว่าทำได้เชื่อว่าทำได้
ดีครับไม่น่าเป็นไร
<laughs> เออ
ที่ผ่านมานี่ฮือฮากันมาตลอด
ครับ
ก่อนจะมาถึงวันนี้
ครับ มันก็ยัง อะไรใหม่ๆทุกปีนะอย่างปีนี้ผมก็ได้เห็น การแก้บน ของแฟนคลับ ซึ่งปกติไม่มีเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาแฟนคลับเขารู้ว่าขออะไรมาก็คงไม่ได้
บนอย่างเดียวแต่ไม่ต้องแก้อะไรอย่างเงี้ย
เลยบนใช่ปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆกลับไปฮะให้ได้แก้บนกันล่าสุดผมเห็นมีหกสูงและสระผมนะ แก้บน เหมือนถ้าคริสสิงห์ทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหกสูงแล้วก็แก้บนไปด้วย
จริงเราสองคนชอบไปส่องที่เป็นแฟนเขาท้าทายกับเรา
ผมว่าคือในยุคนี้มันน่า
เองใช่
ใช่ใช่ใช่มันเห็น
บางทีเราไม่ได้ส่องอะไรขนาดนั้น
พอมันเห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวฮะมันอยากแกล้งอ่ะใช่
ต้องมีใครจะแบบว่าอยากจะเห็นอะไร ท้าทายระบบ
คือแฟนๆอ่ะเขารู้ครับว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นน่ะจริงๆคริสสิงเขาก็เป็นแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แค่
เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงเฉย
เราอาจจะไม่ได้เคยชินกับยุคที่ต้องมาขายให้เห็นหรือทำให้แบบว่าแฟนๆได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็
ๆอืม ถ้าไม่ลืมก็จะลงให้ไม่ได้ลงให้ดูนะลงให้แก้บน
อืม อืม
อันนี้แหละอันนี้แหละแฟนๆอาจจะอยาก แล้วก็ได้
แต่รบกวนการแก้บนของแต่ละคนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยหกสูงสระผมก็
อ่า
ระวังหน่อยเดี๋ยว มันลื่นเออถนัดท่านั้นเหรอครับ
คือจริงๆจริงๆบนอะไรกันก็
ก็ โอเค
ดูเรื่องความอนามัย
ดูเรื่องสุขภาพ
ความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ยังยินดีอยากเห็นอยู่เพราะว่ามันสนุกครับมันน่ารักดีครับน่ารักดีครับใช่
อืม
งั้นจากนี้ไปคือถ้าเป็นแฟนแบบว่ารอ ที่จะแบบแก้บนคือได้เลย
ลอง
ก็ไม่ได้ถูกคำแก
ลอง้มาบนดูก่อน
ลองบนดูก่อนลองบนดูก่อน
อยากเห็นเหมือนกันครับอยากเห็นเหมือนกันครับ
ฝากเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับจริงๆมันเป็นเพียงแค่เรื่องที่3ของพวกเราเองนะ
ใช่ถ้าแบบคู่กัน
ใช่ ใช่ที่เล่นเล่นคู่กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้จะเป็นรสชาติใหม่เป็นกลิ่นใหม่ของคริสสิงโตเนี่ยครับก็จะพยายามทำให้เต็มที่หวังว่าแฟนๆจะชื่นก็ฝาก WriteYouAgain ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ WriteYouAgain เขียนรักครั้งใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ กลัวซุ้มนี้มาก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เดชสวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าไปสับข้างในนะ